สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านเจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นค่ะทุกท่านอยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด 198 ตารางวาเลยนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง บรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่น พร้อมบ้านหลังใหญ่ น่าอยู่มากๆเลยทีเดียว ด้านหลังกว้างมากเลยนะคะ สามารถที่จะทำสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมได้ หรือว่าจะลงสวนก็ได้ เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะคะ เพราะมีพื้นที่กว้างมากค่ะทุกท่าน น้ำฟรีค่ะ น้ำฟรีตลอดชีพนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้โรงพยาบาลในรัศมี 500 เมตร และอยู่ใกล้สถานที่ราชการอื่นๆค่ะ ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร อยู่ใกล้คาเฟ่อเมซอน 500 เมตร ห่างจากปั๊มน้ำมันใหญ่ 800 เมตร อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ อยู่ที่บ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ราคา 1,689,000 บาทค่ะ คือราคาที่ได้ปรับลดราคาพิเศษมาแล้วนะคะ ตัวบ้านหลังใหญ่พร้อมพื้นที่กว้างๆ 198 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนส4จนะคะ ท่านใดสนใจแปลงนี้ติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ ต้องการคุยโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมติดต่อไปดูแนวเขตและเอกสารให้ชัดเจนและสบายใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ